เฮ้ยบางมึงเห็นไอ้เก่งไหมวะ ไม่เห็นเลย มันหายไปไหนก็ไม่รู้ของมัน นั่นเหรอวะ เฮ้ยพวก มึงจะเอาเหล้าไหมวะ เออ เนี่ยเดี๋ยวกูไปซื้อเอง เออไอ้ดูแลตนเองด้วยไอ้บาง เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรตรงนี้วะ กูมากินข้าวเฉยแล้วมึงมีอะไร มึงต้องมาโดนกูหน่อยเว้ย ก็ว่าดีอ่ะก็ว่าดีสัตว์ โอ้ยสัตว์ ตายซะสัตว์ ไม่นะโว้ย เออ เฮ้ย แม่งกากชิบหาย ไปดีกว่าดี เฮ้ยมึงเอาลุกได้เลยไอ้สัตว์ เออเดี๋ยวกูตามไป เฮ้ยบ้ามึงมานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมันตายแล้วนี่ว่าต้องไปบอกพวกไอ้ทีน่ะแล้ว เฮ้ยทีไอ้บ้างตายแล้วนะเว้ย ใครเป็นคนทำมันแล้วไอ้เก่ง กูไม่รู้ว่ะ แต่ที่รู้น่าจะเป็นพวกอินเพราะกูเห็นพวกอินแม่งนอนอยู่กับพื้น เออเดี๋ยวไปแก้แค้นกันด้วย เออไปกันด้วย ไอ้วิมึงดูถิ่นด้วยนะ เออได้เลยไอ้เก่ง เฮ้ยมึงใช่ไหมวะที่ทำไอ้บ้างอ่ะ กูไม่ได้ทำเลย เห็นพวกอินไหม ไม่เห็นเว้ย ไม่เข้ามาจับกันดีกว่า ก็มาดีไอ้สัตว์ เอามันเอาเลยเว้ยเก่ง เออ เออถือว่าแม่งพวกปีกา เออกลับกันเถอะ เออ เฮ้ยไอ้ซีมันตายแล้วเหรอวะ
ครับพี่
ใครเป็นคนทำมันวะ
ผมก็ไม่รู้ครับพี่น่าจะเป็นพวกกนกเปล่า
น่าจะใช่นะดูแล้ว ไปสุคตินะไอ้ซีน พวกกูจะดูแลตนเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะเว้ย กูถอดหมวกกันน็อกแป๊บแม่งหนาชิบหาย โอ้ยสบายตั้งเยอะเลย
พี่ไปสกัดกนกไหม
โอเค